วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว วิทยาลัยที่มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนด้านวิชาชีพ ให้ผู้เรียนมีความรู้ ปฏิบัติได้จริง จบแล้วมีงานทำแน่นอน อยากรู้ไหมว่าที่นี่มีอะไรดี ตามมาทางนี้เลยค่ะ
วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว เปิดทำการเรียนการสอนอยู่ สาม ระดับคือ หนึ่ง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช มี สิบสาม สาขา ได้แก่สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างเชื่อม สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาช่างก่อสร้าง สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สาขาวิชาวิจิตรศิลป์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ และสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ สอง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือ ปวส มี สิบเอ็ด สาขา ได้แก่สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาช่างก่อสร้าง สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาม หลักสูตรปริญญาตรีเทคโนโลยีบัณฑิตประเภทวิชาอุตสาหกรรม ปริญญาตรีสายปฏิบัติการ สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้าต่อเนื่อง
เลือกสาขาที่ใช่ได้เลย
ภายใต้การบริหารงานโดย นายนนทพันธ์พิมพา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว นางสาวศรีสุดาปิ่นกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายสิริพงษ์ฟองสันเทีย รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสาวจารุวรรณ อรุณรุ่งรัศมี รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และนางณัชชาไพศิษฐ์เบญจพล รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน อาทิเช่น การจัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษา ให้มีความร่มรื่น และสอดคล้องกับการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษา การส่งเสริมเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ในการศึกษาที่ทันสมัย พัฒนาความสามารถด้านเทคโนโลยี และนวัตกรรมให้กับผู้เรียนอย่างพอเพียง ควบคู่คุณธรรม ดำเนินการตามนโยบายการจัดการศึกษาสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา เพื่อผลิตและพัฒนากำลังพลสนองความต้องการของตลาดแรงงาน ได้ทำข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาครัฐ และเอกชนที่อยู่ภายในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้ วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว ยังจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ เพื่อควบคุม ป้องกันตามมาตรการการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า มีการคัดกรองผู้เรียนเมื่อมีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์ มีการวัดอุณหภูมิ การล้างมือด้วยเจล มีการเว้นระยะห่าง Social Distancing อย่างเคร่งครัด
พวกเราเลือกแล้ว
สนใจสมัครหรือสอบถามข้อมูลได้ที่เพจ Facebook งานประชาสัมพันธ์ วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว หรือโทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ พัฒนาคน พัฒนางาน วิชาการเป็นเลิศ ประเสริฐคุณธรรม น้อมนำรู้รักสามัคคี สถานศึกษา คุณธรรม มีวินัย รับผิดชอบ ใฝ่เรียนรู้